ความลับในการฟื้นฟู สมองเริ่มต้นจากมื้อเช้า ไม่ต้องพึ่งยาแค่3อาหารใกล้ตัว คุณเคยรู้ไหมว่าการฟื้นฟูและซ่อมแซมสมอง ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตอนที่เรานอนหลับเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากินในมื้อเช้าอย่างมาก เรามักได้ยินคำแนะนำว่า นอนให้พอ สมองจะดีขึ้น เรื่องนี้ถูกต้อง แต่ยังไม่เพียงพอ หลังจากทำงานกับผู้สูงอายุมากกว่า 30 ปี เพื่อช่วยให้ความจำดีขึ้น สมองปลอดโปร่ง และคุณภาพชีวิตดีขึ้น ฉันได้ค้นพบความจริงสำคัญอย่างหนึ่ง คือสมองจะฟื้นฟูได้ดีในเวลากลางคืน ก็ต่อเมื่อในตอนเช้าเนี่ยเราให้อาหารที่เหมาะสมกับมัน ปัญหาคือคนจำนวนมากเริ่มวันใหม่ด้วยขนมปังเพียงแผ่นเดียว กาแฟ1แก้ว หรือบางคนก็ไม่กินมื้อเช้าเลย สิ่งนี้ทำให้สมองเหมือนถูกปล่อยให้หิว หลังจากที่มันทำงานหนักตลอดคืนเพื่อขจัดของเสียและซ่อมแซมตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องกินยาบำรุงราคาแพง ไม่ต้องหาอาหารเสริมหายาก หรือสูตรซับซ้อนจากอินเทอร์เน็ต สิ่งที่คุณต้องการอาจมีอยู่แล้วในครัวของคุณ นั่นคืออาหารธรรมดา 3 ชนิดที่เป็นธรรมชาติ และช่วยให้สมองตื่นตัวในตอนกลางวัน พร้อมฟื้นฟูลึกในตอนกลางคืน ฉันจะพาคุณไปรู้จักทีละอย่าง อธิบายเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ แบบเข้าใจง่าย และวิธีนำไปใช้ได้จริงตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้ คุณพร้อมหรือยัง เรามาเริ่มกันเลย อาหารชนิดที่ 1 ไข่ต้ม ไข่ต้ม ฟังดูธรรมดามากใช่ไหม แต่แท้จริงแล้ว นี่คือหนึ่งในอาหารเช้าที่ทรงพลังที่สุดในการปกป้องความจำและบำรุงสมอง โดยเฉพาะเมื่อเราเข้าสู่วัยกลางคน และวัยสูงอายุ ในอดีตหลายคนกลัวการกินไข่เพราะกังวลเรื่องคอเลสเตอรอล แต่การศึกษาสมัยใหม่พบว่าสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปี การกินไข่ในปริมาณพอเหมาะไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ กลับให้ประโยชน์ต่อระบบประสาทอย่างมาก เหตุผลสำคัญอยู่ที่สารอาหารตัวหนึ่งในไข่แดงชื่อว่าโคลีนนะฮะ โคลีนเป็นวัตถุดิบในการสร้างสารสื่อประสาทที่ชื่ออะเซทิลโคลีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อโคลีน อามจำ การมีสมาธิและความคิดที่ว่องไว เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตสารนี้ได้น้อยลง ทำให้เกิดอาการรู้สึกว่ารู้แต่ดันนึกไม่ออก สมองช้าและหลงลืมง่าย ไข่ต้มขนาดใหญ่ 1 ฟองมีโคลีนประมาณ 147 มิลลิกรัม คิดเป็นเกือบ 30% ของความต้องการต่อวัน หากคุณกินไข่ 2 ฟองในมื้อเช้า เท่ากับว่าคุณกำลังให้วัตถุดิบสำคัญแก่สมอง เพื่อช่วยให้สมองเริ่มต้นวันได้ดี และเตรียมพร้อมสำหรับการฟื้นฟูในตอนกลางคืน งานวิจัยในปี 2022 ที่ติดตามผู้ใหญ่กว่า 2,500 คนอายุระหว่าง 55-75 ปีเป็นเวลานาน 6 ปี พบว่าผู้ที่กินอาหารที่มีโคลีนสูง มีความเสี่ยงต่อการเสื่อมของสมองน้อยลง และความสามารถในการจดจำข้อมูลดีขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากโคลีนแล้วไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน B12 ซึ่งช่วยปกป้องปลอกหุ้มเส้นประสาททำให้การส่งสัญญาณของสมองรวดเร็วและชัดเจนขึ้น ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยขาดวิตามิน B12 ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการสับสน เหนื่อยง่าย หรือดูคล้ายภาวะสมองเสื่อม ไข่ยังมีวิตามินดี โดยเฉพาะในไข่แดง วิตามินดีช่วยปรับอารมณ์และควบคุมสารเซโรโทนิน ซึ่งมีความสำคัญมากต่อการนอนหลับลึกและความรู้สึกสดใสในแต่ละวัน ฉันจำได้ว่ามีผู้สูงอายุท่านหนึ่ง อายุ 76 ปี เขาบ่นว่าอ่านหนังสือหนึ่งประโยคต้องอ่านซ้ำหลายครั้ง ก็ยังจำไม่ได้ เราเพียงแค่เพิ่มไข่ต้ม2ฟองในมื้อเช้าของเขาทุก2วัน หลังจาก3สัปดาห์ เขาบอกว่าอ่านได้เร็วขึ้นและคิดอะไรได้ชัดเจนกว่าเดิม นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือโภชนาการที่เหมาะสมกำลังทำงาน เวลาที่ดีที่สุดในการกินไข่ คือภายใน 2 ชั่วโมงหลังตื่นนอน เพราะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งช่วยให้เราตื่นตัวอยู่ในระดับสูง เมื่อกินไข่ที่มีโคลีน สมองจะได้รับสัญญาณที่ดีในการสร้างสรรค์สื่อประสาท และเตรียมพร้อมสำหรับการฟื้นฟูในตอนกลางคืน หากคุณยังกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลก็สบายใจได้ งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าการกินไข่ในปริมาณพอเหมาะมาเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจในผู้สูงอายุ และยังช่วยรักษาความสามารถในการคิดและจดจำให้แข็งแรง คำแนะนำของฉันคือเริ่มอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไข่ต้ม2ฟองหรือไข่ลวก กินคู่กับผักใบเขียวเล็กน้อย หรือขนมปังโฮลวีต1แผ่น ไม่ทอด ไม่ใส่เนย เรียบง่าย เบาๆ เพื่อให้ไข่แสดงประโยชน์ของมันอย่างเต็มที่ ในยามเช้า เมื่อคุณเลี้ยงดูเซลล์สมองด้วยสารอาหารที่แท้จริง คุณกำลังมอบโอกาสให้สมองฟื้นฟูได้ลึกขึ้นในตอนกลางคืน และสิ่งดีๆก็มักเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆที่เรียบง่ายเสมอ อาหารชนิดที่ 2 โจ๊กข้าวโอ๊ตไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่หลายวัฒนธรรมเลือกเริ่มต้นวันใหม่ด้วย อาหารอุ่นๆ เนื้อนุ่ม และย่อยง่าย สำหรับฉันโจ๊กข้าวโอ๊ตไม่ใช่แค่อาหารเช้าที่ทำง่ายกินง่าย แต่ยังเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจของสุขภาพสมอง โดยเฉพาะเมื่อเราเข้าสู่วัยสูงอายุ ข้าวโอ๊ตเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ปล่อยน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ เรื่องนี้สำคัญมากเพราะสมองใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลัก แต่ถ้าน้ำตาลขึ้นลงเร็วเกินไปจะทำให้รู้สึกมึน งง หงุดหงิด หรืออ่อนล้าได้ โจ๊กข้าวโอ๊ตในตอนเช้า จึงเหมือนการเติมพลังให้สมองอย่างนุ่มนวล ช่วยให้รู้สึกตื่นตัวได้นานหลายชั่วโมง ยังไม่หมดแค่นั้น ในข้าวโอ๊ตยังมีเบต้ากลูแคนซึ่งเป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำที่มีคุณค่ามาก ช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกาย รวมถึงในสมองด้วย การอักเสบเรื้อรังแบบไม่รู้ตัวเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของความจำที่ถดถอยในผู้สูงอายุ งานวิจัยในปี 2022 พบว่า หลังจากเสริมเบต้ากลูแคนเพียง 8 สัปดาห์ ผู้สูงอายุมีความจำดีขึ้น และมีสมาธิดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ข้าวโอ๊ตยังช่วยเรื่องการนอนหลับทางอ้อม แต่ได้ผลดีมาก เมื่อคุณกินข้าวโอ๊ตในตอนเช้าร่างกายจะดูดซึมกรดอะมิโนที่ชื่อทริปโตแฟนได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการสร้างเซโรโทนิน สารที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ดีในระหว่างวัน และในตอนกลางคืน ร่างกายจะเปลี่ยนเซโรโทนินเป็นเมลาโทนิน ฮอร์โมนสำคัญที่ช่วยให้นอนหลับลึกและสม่ำเสมอ มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งในปี 2021 พบว่าการกินอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่น ข้าวโอ๊ตช่วยยื้อช่วงการนอนหลับลึก ทำให้คุณภาพการนอนดีขึ้น และลดฮอร์โมนความเครียดในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สมองกำจัดของเสีย ซ่อมแซมเซลล์ และจัดเก็บความทรงจำ ข้าวโอ๊ตยังอุดมไปด้วยแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญต่อกระบวนการต่างๆในร่างกายมากกว่า 300 อย่าง รวมถึงการทำงานของระบบประสาทและการปรับสมดุลอารมณ์ ผู้สูงอายุจำนวนมากขาดแมกนีเซียม ทำให้นอนหลับยาก สมองล้าและสมาธิลดลง งานวิจัยในปี 2023 ยังพบว่ามื้อเช้าที่มีแมกนีเซียมสูง ช่วยให้ผู้สูงอายุนอนหลับง่ายขึ้น ตื่นกลางดึกน้อยลง และความจำระยะสั้นดีขึ้น แล้วควรกินข้าวโอ๊ตอย่างไรให้ได้ผลดี ทำได้ง่ายมาก ใช้ข้าวโอ๊ตแบบแผ่นหรือแบบหั่น ต้มกับน้ำเปล่าหรือนมจากพืชที่ไม่เติมน้ำตาล จะเติมเมล็ดแฟลกซ์บดเล็กน้อยหรืออบเชย เพื่อเพิ่มรสชาติและคุณค่าก็ได้ ควรหลีกเลี่ยงข้าวโอ๊ตสำเร็จรูปที่มีน้ำตาลหรือกลิ่นสังเคราะห์ เพราะจะลดประโยชน์ที่สมองต้องการ ข้าวโอ๊ตแห้งประมาณครึ่งถ้วยก็เพียงพอ ช่วยให้อิ่มนาน คุมระดับน้ำตาลในเลือด และทำให้ระบบประสาทสงบตั้งแต่เช้าจรดเย็น เมื่อคุณรู้สึกว่าจิตใจเบาสบาย อารมณ์นิ่ง และนอนหลับง่ายขึ้นในตอนกลางคืน นั่นอาจเป็นผลมาจากโจ๊กข้าวโอ๊ตถ้วยเล็กๆ ในตอนเช้าอาหารจานนี้ไม่ซับซ้อนไม่แพง แต่เป็นเหมือนยาบำรุงอ่อนๆ ที่ช่วยให้สมองฟื้นฟูได้ทุกวัน และฉันเชื่อว่าคุณมีมันอยู่แล้ว ในครัวของคุณ อาหารชนิดที่ 3 กล้วย คุณอาจเห็นกล้วยวางอยู่บนชั้นในครัวทุกวัน โดยไม่เคยคิดเลยว่า ผลไม้ธรรมดาลูกนี้คือยาบำรุงจากธรรมชาติสำหรับสมอง กล้วยกินง่าย ราคาไม่แพง แต่ยิ่งเราอายุมากขึ้น ประโยชน์ลึกๆของกล้วย ยิ่งสำคัญกับร่างกายและสมองมากขึ้น กล้วยอุดมไปด้วยทริปโตแฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายใช้สร้างเซโรโทนิน สารสื่อประสาทที่มีบทบาทสำคัญต่ออารมณ์ ความรู้สึก และโดยเฉพาะความจำจากเซโรโทนิน ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการนอนหลับตามธรรมชาติ หากขาดทริปโตแฟน โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ระดับเซโรโทนินจะลดลง ทำให้อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ความจำแย่ และนอนหลับตื้น ไม่สนิท กล้วยจึงเป็นอาหารเช้าที่เหมาะมาก เพราะช่วยเริ่มกระบวนการทางชีวภาพที่ดีต่อสมองตั้งแต่ต้นวัน เมื่อคุณกินกล้วย1ลูกในตอนเช้า ระดับเซโรโทนินจะเพิ่มขึ้น ทำให้รู้สึกสบายใจ ลดความตึงเครียด และมีสมาธิดีขึ้น และเมื่อถึงตอนเย็น กระบวนการเดียวกันนี้จะช่วยให้ร่างกายหลั่งเมลาโทนินตามธรรมชาติ พาสมองเข้าสู่การนอนหลับลึกเพื่อฟื้นฟู งานวิจัยในปี 2023 พบว่าผู้สูงอายุที่กินอาหารซึ่งมีทริปโตแฟนก่อนเที่ยงมีคุณภาพการนอนดีขึ้นอย่างชัดเจน และความสามารถในการจดจำเร็วขึ้นภายในเวลาเพียง 4 สัปดาห์ นอกจากทริปโตแฟนแล้ว กล้วยยังมีวิตามิน B6 ซึ่งช่วยเปลี่ยนทริปโตแฟนให้เป็นเซโรโทนินได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิตามิน B6 ในกล้วยเป็นรูปแบบธรรมชาติ ร่างกายดูดซึมได้ง่าย ไม่ต้องผ่านกระบวนการซับซ้อนเหมือนอาหารเสริม กล้วยยังมีแมกนีเซียมและโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย ลดการเกร็งของกล้ามเนื้อ ลดอาการตะคริวตอนกลางคืน และช่วยให้นอนหลับได้ลึกขึ้น แล้วกินกล้วยอย่างไรถึงจะดีที่สุด เลือกกินกล้วยที่สุกพอดี สีเหลืองและมีจุดสีน้ำตาลเล็กน้อย กล้วยในระยะนี้ย่อยง่าย และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง หลีกเลี่ยงกล้วยดิบที่ยังเขียว เพราะอาจทำให้ท้องอืด และหลีกเลี่ยงกล้วยที่สุกงอมเกินไป เพราะมีน้ำตาลสูง ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นเร็ว ควรกินกล้วยคู่กับโปรตีนเบาๆ เช่น ไข่ต้ม1ฟอง เนยถั่ว ไม่เติมน้ำตาล1ช้อน หรือโยเกิร์ตธรรมชาติเล็กน้อย วิธีนี้จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้พลังงานคงที่ไม่หมดแรงเร็ว เพียงกล้วย1ลูกในตอนเช้า สัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง ก็เพียงพอที่จะช่วยปรับนาฬิกาชีวิต ให้สมดุลความจำชัดเจนขึ้น การนอนลึกขึ้น และคุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งในทุกเช้า สำหรับผู้สูงอายุ กล้วยไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่คือข้อความทางโภชนาการ ที่คุณส่งถึงสมองว่าวันนี้ฉันเลือกการฟื้นฟู สรุปทุกเช้าคือโอกาสในการฟื้นฟูสมอง ฉันรู้ดีว่าคุณอาจเคยได้ยินคำแนะนำด้านสุขภาพมามากมาย ทั้งเรื่องยาอาหารเสริมหรือสูตรพิเศษต่างๆ แต่ความจริงคือคุณไม่จำเป็นต้องมียาเต็มชั้น ไม่ต้องซื้อผงราคาแพง และไม่ต้องมีเชฟ ส่วนตัวสิ่งที่คุณต้องการอาจมีอยู่แล้วในครัวของคุณ ไข่หนึ่งฟอง ข้าวโอ๊ตเล็กน้อย และกล้วยสุกหนึ่งลูก ทุกเช้า คือโอกาสใหม่ สมองของคุณเงียบๆ ตั้งคำถามว่าวันนี้ฉันจะฟื้นฟู หรือจะค่อยๆเสื่อมลงคำตอบอยู่ในจานอาหารตรงหน้าคุณ อาหารเช้าที่ตั้งใจเลือกไม่เพียงทำให้คุณสดชื่นในตอนกลางวัน แต่ยังกระตุ้นการฟื้นฟูในตอนกลางคืน ขณะที่คุณหลับอย่างสงบไม่มีอะไรอัศจรรย์ในทันที แต่เมื่อคุณทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ซ้ำๆทุกวัน สิ่งดีๆจะค่อยๆปรากฏ 1. คุณจำได้ดีขึ้น 2. คุณนอนหลับลึกขึ้น 3. คุณตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกสดใส สบายใจ นี่คือการฟื้นฟูที่แท้จริง เงียบๆ อ่อนโยน แต่มั่นคง หากคุณอ่านมาถึงตรงนี้ ฉันเชื่อว่าคุณใส่ใจความจำ สุขภาพ และอนาคตของตัวเองจริงๆ และฉันขอขอบคุณจากใจ หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ลองเริ่มตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้ เลือก1ใน3อย่าง ไข่ข้าวโอ๊ตหรือกล้วย ฟังร่างกายของตัวเอง สังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในแต่ละวัน และถ้าเป็นไปได้แบ่งปันเรื่องนี้ให้คนที่คุณรัก เพราะไม่ว่าใครก็ตาม ย่อมอยากมีจิตใจที่แจ่มใส การนอนหลับที่สงบ และวัยชราที่อบอุ่น สมองของคุณกำลังฟังอยู่เสมอ และเช้าวันพรุ่งนี้ คุณจะให้คำตอบใหม่กับมัน